ค่ะและนอกจากความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นในประเทศเราแล้วนะคะที่เมียนมาแน่นอนว่าเราก็ต้องส่งความช่วยเหลือไปเป็นเรื่องของมนุษยธรรมนะคะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมนะคะคือท่านก็ได้ไปที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมือง
อืม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไปเป็นประธานในพิธีส่งกำลังพลจากกองทัพไทยเพื่อที่จะเดินทางไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับประชาชนที่เมียนมาหลังจากที่เพิ่งจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ที่นั่นคือ แปดจุดสอง ริกเตอร์นะคะ
ค่ะ
ส่งผลกระทบต่อเมืองสำคัญสำคัญอย่างเช่นที่มันเดเลเนปิดอร์แล้วก็ย่างกุ้งโดยที่มีพลเอกณัฐพงษ์นาควานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศพลเอกมนัสจันดีเสนาธิการกองบัญชาการกองทัพไทยเข้าร่วมโดยพันเอกขจรศักดิ์ ภูลโพทองรองผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการกรมยุทธการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการค่ะนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในพันธกิจด้านมนุษยธรรมของประเทศไทยแล้วก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านที่มีมายาวนานด้วยซึ่งคุณภูมิธรรมกล่าวกับกำลังพลนะคะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเป็นวงกว้างขอชื่นชมกำลังพลของกองทัพทันทีที่เกิดเหตุก็ได้ส่งกำลังเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องคือทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ค่ะมีการส่งกำลังพลเข้าไปเกือบ หนึ่งพัน นายพร้อมกับบอกว่าการเกิดเหตุภัยพิบัติเป็นความร่วมมือของมนุษยชาติซึ่งที่เมียนมาเขาก็ได้ร้องขอให้นานาประเทศเข้าไปให้ความช่วยเหลือจึงชื่นชมแล้วก็ขอบคุณที่เป็นตัวแทนของคนไทยก็ฝากบอกว่าให้ทุกคนทำงานให้เต็มที่ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างก็ขอให้มีการเตรียมพร้อมสิ่งที่สำคัญยังมีพี่น้องชาวไทยในเมียนมาขอให้ความสำคัญช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดโดยที่เราเตรียมเครื่องบินไว้แล้วนะคะก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ทีนี้การส่งความช่วยเหลือให้กับเมียนมาครั้งนี้นะคะ รัฐบาลไทยได้มอบหมายให้กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นหน่วยหลักค่ะในการจัดตั้งชุดช่วยเหลือแผ่นดินไหวในเมียนมาในพื้นที่เมืองเนปิดอร์นะคะ ภายใต้การควบคุมแล้วก็การกำกับสำนักปฏิบัติการกรมยุทธการทหาร มีการวางแผนอย่างรัดกุมครอบคลุมในทุกมิติของการช่วยเหลือตามหลักปฏิบัติด้าน เอช เอ ดี อาร์ เรื่องของการส่งเจ้าหน้าที่เป็นภารกิจในชุดดูแลและกิจประกอบไปด้วยนะคะ กำลังพลทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบห้า นาย เขาแบ่งออกเป็น แปด ชุดด้วยกันค่ะ ส่วนภารกิจหลักๆก็คือการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับผู้ประสบภัยในเมียนมา แล้วก็ดูแลช่วยเหลือคนไทยด้วยที่ได้รับผลกระทบอยู่ในพื้นที่
อืม ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีภารกิจด้านการค้นหาแล้วก็กู้ภัยการแพทย์ฉุกเฉินการตั้งโรงพยาบาลสนามระดับเบื้องต้นมีการประเมินความเสียหายแล้วก็การสนับสนุนด้านการสื่อสารและข้อมูลข่าวสาร
อืม ค่ะ
ซึ่งภารกิจเดินทางในครั้งนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศทั้งหมดสามเที่ยวบินก็คือ เที่ยวบินที่หนึ่งวันนี้นะคะ สามสิบ มีนาคม จะส่งกำลังพลจากกรุงเทพไปย่างกุ้ง
อืม
แล้วก็เนปิดอว์แล้วก็กลับมากรุงเทพ เที่ยวบินที่สองจะเกิดขึ้นวันที่สองเมษายนนะคะ เดินทางเข้าสลับกำลัง และเที่ยวบินที่สามคือวันที่ห้าเมษายนนี้เป็นการเดินทางกลับถิ่นฐานค่ะ
อืม อีกด้าน